สวัสดีครับใน คลิปนี้นะครับก็เป็น เรื่องเล่า Arknights ในส่วนของเนื้อเรื่องเกม Arknights นะครับ ก็ผมจะอธิบายส่วนของ Overall ของเกม Arknights ก่อนนะครับ ก็โดยรวมเลย โลกของ Arknights นะครับก็จักรวาล Universe ของ Arknights ครับโลกของเขาจะถูกเรียกว่า โลก Terra นะครับ ซึ่งในโลกนี้นะครับประชากรบนโลกจะเป็น เผ่าพันธุ์ครึ่งคนครึ่งสัตว์นะครับ ก็บางคนก็จะมีหูบ้างมีหางบ้าง บางคนก็จะเป็นสัตว์ทั้งตัวแต่แค่ยืนเป็นคนปกติอย่างพี่เสือของเรานะครับ ซึ่งประชากรบนโลก Terra นะครับ บางเผ่าพันธุ์เขาอาจจะสามารถใช้เวทมนต์ซึ่ง ในเกมเราจะเรียกเป็นว่า Art นะครับซึ่งบางเผ่าพันธุ์ก็ใช้ได้บางเผ่าพันธุ์ก็ใช้ไม่ได้นะครับโดยโลก Arknights นะครับจะมีลักษณะพิเศษก็คือ จะเป็นดาวเคราะห์ที่จะเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นอยู่แทบ ตลอดเวลาก็ไม่ได้ อยู่บ่อยครั้งนะครับอาจจะเป็นประมาณปีละหลายๆครั้งอะไรประมาณนี้ซึ่งคนบนโลกนะครับเขาก็จะมีการปรับตัวคือ เขาจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม เมืองใหญ่ๆนะครับซึ่งในเมืองใหญ่ๆนั้นก็จะ แยกแบ่งโซนกันอย่างชัดเจนนะครับ สาเหตุที่พวกเขาจำเป็นต้องอยู่รวมกันนะครับก็เพราะ เมื่อเกิดภัยพิบัตินะครับ เมืองแต่ละเมืองนะครับจะสามารถแยกตัวออกจากกันได้แล้วก็ ขับเคลื่อนออกไปอยู่ใน เขตที่ปลอดภัยนะครับซึ่งเขาจะมี อุปกรณ์พิเศษในการแจ้งเตือนว่าเอ้ยจะมี ไอ้ภัยพิบัติเกิดขึ้นนะสัก ล่วงหน้าสักประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับเขาก็จะ สามารถเตรียมตัวอพยพคนหนีได้ทัน ถ้าใครคิดภาพไม่เห็นเมืองการเคลื่อนย้ายเมืองนะครับก็น่าจะเป็น ในหนังสักเรื่องหนึ่งนะครับที่ เป็นเมืองกินเมืองอ่ะ อันนั้นน่าจะพอเข้าใจได้อยู่เป็นแบบยานพาหนะขนาดยักษ์ซึ่งหลังจากภัยพิบัติสงบลงนะครับก็จะเกิดแร่ชนิดหนึ่งขึ้นมานะครับแร่นั้นก็คือแร่ ออริจิเนียม ก็คือ แร่เติมของพวกเรานี่เองแร่สีทองทอง ซึ่งในเนื้อเรื่องก็จะเป็นเกล็ดผลึกสีน้ำตาลนะครับ ซึ่งแร่ชนิดนี้จะให้พลังงานมหาศาลมากซึ่งเมื่อผู้คนรู้นะครับเขาก็จะเอาไปทำการวิจัยแล้วก็ นำมาประยุกต์เป็น ใช้งานในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี รวมถึงเป็นแหล่งพลังงานในการ ขับเคลื่อนเมืองได้ทั้งเมืองเลยนะครับซึ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขาดัดแปลงเอา แร่ออริจิเนียมนี้ไปใช้ก็คือเอาไปทำอาวุธนะครับ ซึ่งความสามารถพิเศษของแร่นี้ก็คือ จะทำให้คนที่ ไม่สามารถใช้เวทมนต์หรืออาร์ตได้กลับเป็นใช้ได้นะครับ ส่วนคนที่ใช้ได้อยู่แล้วก็จะใช้ได้เก่งขึ้นแล้วก็รุนแรงขึ้นนะครับ ผู้คนบนโลก Terra นะครับเขาก็จะใช้แร่ออริจิเนียมเนี่ยเป็นแบบกิจวัตรประจำวันเป็นแบบเป็นปัจจัย6ได้เลยอะไรประมาณนี้ ซึ่งมีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียนะครับ ข้อเสียของแร่ออริจิเนียมนี่ก็คือ เมื่อสัมผัสหรือใกล้ชิดเป็นเวลานานนะครับ ร่างกายจะดูดซับรังสีของแร่ออริจิเนียมนะครับ และเมื่อดูดซับเป็นเวลานานนะครับ ร่างกายก็จะ เซลล์ในตัวของพวกเขาเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นตัวของแร่ออริจิเนียมเลย ก็จะกลายเป็นสถานะการติดเชื้อนะครับ ก็คือแร่นี้จะลุกลามไปเรื่อยๆ จากเซลล์ขนาดเล็กแพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจะกลายเป็นผู้ติดเชื้อนะครับ ซึ่งโรคนี้นะครับจะมีชื่อเรียกโรคนี้ว่าโรค Oripathy นะครับ ซึ่งเมื่อป่วยเป็นโรคนี้นะครับ จะไม่มีทางรักษาหายได้ ก็คือเป็นโรคที่ยังหาทางรักษาไม่ได้นะครับ ก็คือเมื่อเป็นนี่ก็นั่งรอความตายอย่างเดียวเลย และเมื่อตายนะครับ ร่างนี้ก็ จะถูกเปลี่ยนเป็นออริจิเนียมทั้งตัว แล้วก็จะมีการแพร่กระจาย เชื้อ Oripathy ไปในชั้นบรรยากาศนะครับทำให้ผู้คนโดยรอบติดเชื้อ Oripathy ซึ่งก็จะทำให้คนที่ติดเชื้อ ถึงแม้จะอาการไม่ค่อยรุนแรงมาก แต่ก็อยู่ร่วมกับคนในสังคมไม่ได้อีกต่อไปเลยนะครับจะถูกแบ่งแยกออกไป ซึ่งเมื่อมีผู้ติดเชื้อมากขึ้นนะครับ ความกลัวต่อโรคนี้ก็ทวีคูณความเครียดเข้าไปมากขึ้นนะครับ ก็จากเริ่มแรกเขาก็จะกักกันผู้ติดเชื้อ แต่พอหลังๆมาเขาก็จะ เริ่มใช้ความรุนแรงมากขึ้น จนร้ายที่สุดก็คือการทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตนะครับ ซึ่งอีกหนึ่งผลข้างเคียงของโรค Oripathy นะครับ ก็คือผู้ติดเชื้อจะสามารถใช้เวทมนต์หรืออาร์ต ได้แบบเต็มรูปแบบนะครับ จากคนที่ใช้ไม่ได้ก็ จะใช้ได้ ซึ่งมันจะเป็นการดึงพลังจากแร่ออริจิเนียมในตัวนะครับ ออกมาใช้ แต่ก็ถ้า ยิ่งใช้มากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะเร่งอัตราการแปรสภาพของร่างกายให้เป็น แร่ออริจิเนียมได้เร็วขึ้นเท่านั้นนะครับ ซึ่งทุกคนบนโลก Terra นะครับ ที่ มีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี คนในเมืองอ่ะ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการติดเชื้ออยู่ทุกคนนะครับ ซึ่งจะมากน้อยต่างกันก็แล้วแต่บุคคล แต่ถ้ามีเปอร์เซ็นต์ในการติดเชื้อน้อยนะครับ ก็จะไม่ส่งผลใดๆนะครับ ไม่มี ร่างกายก็จะสามารถ protect ตัวเองได้อยู่ แต่ถ้าเกินมากกว่านั้นก็จะติดเชื้อนะครับ ซึ่ง เมื่อความรุนแรงในการกักกันผู้ป่วยนะครับ มีความรุนแรงมากขึ้น รุนแรงจนเกินเหตุนะครับ ผู้ติดเชื้อเขาก็ เริ่มต่อสู้กลับนะครับ ก็ช่วงแรกก็อาจจะเป็นการเรียกร้อง แต่ต่อมาก็กลายเป็นสงครามกลางเมืองที่ใช้อาวุธแบบเต็มรูปแบบนะครับ จนเกิดเป็นกลุ่มคนที่ต้องการเรียกร้องต่อเรื่องเหล่านี้นะครับ และตั้งกลุ่มที่มีชื่อว่า กลุ่ม Reunion นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้นำโดยทารูล่านะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่ม Reunion แล้วก็จะมี แยกย่อยหน่วยออกไปก็จะเป็นฟอร์โนวา เมฟิโตครับ แล้วก็ W ซึ่งเดี๋ยวจะมีเนื้อเรื่องต่อของ W นะครับ แล้วก็ในอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มของตัวเอกอย่างที่เรา เล่นก็คือกลุ่มของโรดไอแลนด์นะครับ ซึ่งโรดไอแลนด์นะครับจะเป็น เมืองเล็กๆที่ อยู่แยกออกจากเมืองใหญ่ของโลก Arknights นะครับ โดยโรดไอแลนด์หรือชื่อเต็มของเมืองนี้ก็คือโรดไอแลนด์ Pharmaceutical หรือ เรียกย่อๆว่า RI ซึ่ง เป็นเหมือนบริษัทที่เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์ขั้นสูงนะครับ โรดไอแลนด์นะครับถูกสร้างมา เพื่อผู้ติดเชื้อโดยเฉพาะนะครับ คอยทำหน้าที่ดูแลวิจัยแล้วก็รักษาผู้ติดเชื้อให้อาการของพวกเขาทุเลาลง ชะลอการติดเชื้อพร้อมกับ การดูแลสภาพจิตใจของผู้ป่วยนะครับ ซึ่งโรดไอแลนด์นะครับจะเป็น สถานที่เดียวของผู้ติดเชื้อนะครับ ที่พวกเขาจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขนะครับ ก็คืออยู่ร่วมกันกับคนในหน่วยงานได้นะครับ เพราะเหตุนี้โรดไอแลนด์จึงจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากฮะไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคล หรือจำนวนเงิน ค่าเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับจะได้รับการสนับสนุนจากประเทศต่างๆทั่ว Terra นะครับ ที่จะส่งบุคคลที่ช่ำชองในแต่ละด้านเข้าไปทำงานในโรดไอแลนด์นะครับ รวมทั้งบริจาคเป็นตัวเงินแล้วก็เทคโนโลยีนะครับ เพื่อที่พวกเขาก็ต้องการจะรักษาโรคนี้ให้หายไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าคร่าวๆธีมของ Arknights นะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่าเรื่องของ ตัวของโรดไอแลนด์เองว่า เมืองเมืองนี้ สร้างมายังไงนะครับ แล้วก็กลุ่ม Reunion ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบัดตอนนี้บ๊ายบายครับ